สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้สังเกตดูว่าเราอยู่ที่ไหนกัน หลายๆคนคงรู้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือสถานีรถประจำทางนะคะ ก็จะมีคนเดินไปเดินมานะคะ สถานีรถประจำทางก็จะเป็นที่จอดแล้วก็ที่เริ่มขนส่งผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารก็จะซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถที่นี่ได้นะคะ สถานีรถประจำทางภาษา norsk เรียกว่า en busstasjon en busstasjon busstasjon ก็คือสถานีรถประจำทาง แล้วมาเรียนภาษา norsk กันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ